ถ้าเรามีความฝันเพียงหนึ่งอย่าง ผมเชื่อว่าหลายคน ฝันว่าอยากให้โลกนี้ไม่มีสงครามจริงหรือไม่
CGN Thai.
สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Living Life at cgntv กับผมบรรพต เมฆสถาพรกุล วันนี้เราจะมาเฝ้าเดี่ยวกันในพระธรรม 2 ซามูเอลบทที่ 2 ข้อ 12 ถึง 32 ในหัวข้อ สงครามยังไม่จบรบดุเดือด
2 ซามูเอลบทที่ 2 ข้อ 12 ถึง 32
อับเนอร์บุตรเนอร์และทหารของอิชโบเชตราชโอรสของซาอูลได้ออกจากมาหะนาอิมไปยังเมืองกิเบโอนและโยอาบบุตรนางเสรุยากับทหารของดาวิดก็ออกไปพบกับพวกเขาที่สระเมืองกิเบโอนและพวกเขาก็นั่งที่ขอบสระข้างนี้อีกพวกหนึ่งข้างโน้นอับเนอร์จึงพูดกับโยอาบว่าขอให้พวกคนหนุ่มลุกขึ้นรบกันเล่นให้เราดูสิ และโยอาบตอบว่าให้พวกเขาลุกขึ้นสิพวกเขาก็ลุกขึ้นข้ามไปตามจำนวนที่นับไว้ฝ่ายเบนยามินและฝ่ายอิชโบเชตราชโอรสของซาอูลมี12คนฝ่ายพวกมหาดเล็กของดาวิดก็มี12คนต่างก็จับศีรษะคู่ต่อสู้แน่นและปักดาบเข้าที่สีข้างของคู่ต่อสู้ล้มตายด้วยกัน เขาจึงเรียกที่นั่นว่าเฮียวขัดฮัสซูริมซึ่งอยู่ในกิเบโอนการสู้รบในวันนั้นดุเดือดยิ่งนักอับเนอร์และพวกคนอิสราเอลก็แพ้ทหารของดาวิดบุตรทั้งสามของนางเสรุยาก็อยู่ที่นั่นคือโยอาบอาบีชัยและอาสาเฮล ฝ่ายอาสาเฮลนั้นฝีเท้าเร็วอย่างกับละมั่งป่าและอาสาเฮลก็ไล่ตามอับเนอร์ไป เมื่อตามไปนั้นก็ไม่ได้เลี้ยวไปทางขวาหรือทางซ้ายจากการตามอับเนอร์อับเนอร์เหลียวหลังมาพูดว่านั่นอาสาเฮลหรือเขาตอบว่าข้าเองอับเนอร์จึงบอกเขาว่าจงเลี้ยวไปทางขวาหรือทางซ้ายและจับเอาคนหนุ่มคนหนึ่งแล้วก็รีบเอาของของเขาไปแต่อาสาเฮลไม่ยอมละจากการไล่ตามอับเนอร์อับเนอร์จึงบอกอาสาเฮลอีกครั้งหนึ่งว่าจงหันกลับจากตามข้าจะให้ข้าฟาดเจ้าล้มลงดินทำไมเล่า แล้วข้าจะเงยหน้าดูโยอาบพี่ของเจ้าได้อย่างไร แต่เขาก็ปฏิเสธที่จะหันกลับเพราะฉะนั้นอับเนอร์ก็เอาโคนหอกแทงท้องอาสาเฮลหอกก็ทะลุออกข้างหลังของเขาเขาก็ล้มลงตายอยู่ที่นั่นและทุกคนซึ่งมาเห็นที่อาสาเฮลล้มตายที่นั่นก็ยืนนิ่งแต่โยอาบกับอาบีชัยไล่ตามอับเนอร์ไปดวงอาทิตย์ก็ตกเมื่อเขาทั้งสองมาถึงเนินเขาอัมมา ซึ่งอยู่ข้างหน้ากียาตามทางไปถิ่นทุรกันดารเมืองกิเบโอน และคนเบนยามินก็รวมกันตามอับเนอร์ไปเป็นกลุ่มหนึ่งยืนอยู่บนยอดเขา แล้วอับเนอร์ร้องถามโยอาบว่าจะให้ดาบกินเรื่อยไปหรือท่านไม่ทราบหรือที่สุดจะกลายเป็นความขมขื่นอีกนานสักเท่าใดท่านจึงจะสั่งพวกทหารของท่านให้หันกลับจากการไล่ตามพี่น้องของพวกเขา และโยอาบจึงกล่าวว่าพระเจ้าทรงพระชนอยู่แน่ฉันใดถ้าท่านไม่พูดขึ้นพวกทหารก็จะไล่ตามพวกพี่น้องของเขาจนพรุ่งนี้เช้า โยอาบจึงเป่าเขาสัตว์ขึ้นพวกทหารทั้งปวงก็ไม่ไล่ตามอิสราเอลและไม่สู้รบกันอีกต่อไป อับเนอร์กับพวกของท่านก็เดินทางตลอดคืนนั้นในอาราบาเขาข้ามแม่น้ำจอร์แดนไปทั่วบิดโรนและมาถึงมาหานาอิมโยอาบก็กลับจากการไล่ตามอับเนอร์และเมื่อท่านรวบรวมทหารทั้งหมดทหารของดาวิดก็ขาดไป19คนไม่นับอาสาเฮลแต่ทหารของดาวิดฆ่าคนเบนยามินและคนของอับเนอร์ตายไป360คนและพวกเขายกศพอาสาเฮลไปฝังไว้ในอุโมงค์ของบิดาของเขาซึ่งอยู่ที่เมืองเบธเลเฮม โยอาบและพวกของท่านก็เดินทางตลอดคืนและมาถึงเมืองเฮโบรนเมื่อรุ่งสาง
ในเหตุการณ์ตอนนี้แม้ว่ากษัตริย์ซาอูลสิ้นพระชนม์ไปแล้วเนี่ยแต่ว่าสงครามระหว่างทหารของ ซาอูลและดาวิดยังไม่จบ ยังมีการรบกันอยู่อย่างต่อเนื่อง อับเนอร์ซึ่งเป็นแม่ทัพของกษัตริย์ซาอูลเนี่ยและโยอาบซึ่งเป็นแม่ทัพของดาวิดก็ต่อสู้กัน แล้วมีวันหนึ่ง ทั้งคู่ก็ได้ พบกัน แล้วส่งยอดทหารมาฝ่ายละ12คนจับคู่เพื่อต่อสู้กัน มันเป็นภาพที่เราเห็นการดวลชีวิตของยอดทหารทั้งสองฝ่ายมาสู้กัน ต่างคนต่างล้มตาย จึงเรียกที่นั่นว่าเฮลคัตฮัสซูลิมซึ่งอยู่ในเมืองกิเบโอน ในการรบครั้งนั้นเนี่ย อับเนอร์ และคนอิสราเอลพ่ายแพ้ต่อทหารของดาวิด บุตรของนางเส รุยา มี3คนด้วยกันนะครับคือโยอาบอาบีชัยและอาสาเฮลได้ติดตามอับเนอร์ไป3คนนี้ก็พยายามที่จะ เอาชนะ แม่ทัพของซาอูลก็คืออับเนอร์ แต่ในบุตร3คนนี้ก็จะมีอาสาเฮลซึ่งมีความว่องไว ในการ ขี่ม้า สามารถไล่ทันอับเนอร์ได้ เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร เราพบว่า อับเนอร์ซึ่งมีความเชี่ยวชาญในการรบก็พยายามบอกว่าให้เลิกติดตามเขาเถิด อย่ามาติดตามเลย เจ้าสู้ข้าไม่ได้หรอก ในที่สุดครับ อาสาเฮลก็ไม่ยอมที่จะลดละการติดตามสุดท้าย อับเนอร์จึงได้เอาโคนหอกแทงท้องอาสาเฮลตายล้มลง เป็นเรื่องน่าเสียดายนะครับคนที่ไวกว่าอาจจะไม่ชนะเสมอไป พ่ายแพ้ต่อทหารที่มีความเชี่ยวชาญชำนาญในการรบ ในเวลานั้นเองก็เป็นการ รบกันมาถึงตะวัน จะตกดินแล้วในที่สุดก็บอกว่าวันนี้เราหยุดรบกันเถิดยิ่งรบกันก็จะยิ่งมี คนตายมากกว่านี้ ในที่สุด โยอาบก็สั่งให้ทหารหยุดไล่ตาม เมื่อมีการตรวจนับดูทหารที่ตายไป ทหารของดาวิดขาดไป19คนไม่นับอาสาเฮล แต่คนของอับเนอร์ตายไปถึง360คนเราเห็นได้ว่าการสูญเสีย ชีวิตได้เกิดขึ้นในสงครามที่มีการรบ กันอย่างต่อเนื่อง เห็นไหมครับต่อให้กษัตริย์ สิ้นพระชนม์ไปแล้วแต่การรบยังคงมีอยู่และเป็นการรบที่ดุเดือดนะเป็นการรบแบบท้าดวลกัน ในสงครามที่เกิดขึ้นระหว่างทหารของซาอูลและ ทหารของดาวิด มันมีบทเรียนหลายประการนะครับที่ สามารถเรียนรู้จากเรื่องนี้ผมยกมาทั้งหมด5ประการด้วยกัน บทเรียนประการที่1นะครับก็คือว่า สงครามเนี่ยนำมาซึ่งความสูญเสีย จึงมีหลายคน อยากให้โลกนี้ปราศจากสงคราม ความปรารถนาที่อยากให้โลกนี้ไม่มีสงครามเนี่ยมันเกิดขึ้นจนเป็นแรงบันดาลใจ ให้มีผู้หนึ่งที่แต่งเพลงขึ้นมาเพลงหนึ่ง ชื่อว่าเพลง Imagine ซึ่งแต่งและร้องโดยจอห์นเลนนอนในปี 1971 ซึ่งเพลงนี้เนี่ยติดอันดับที่ 3 ใน 500 เพลงของ Rolling Stone ที่เป็นอยู่ถึงทุกวันนี้นะครับ เนื้อเพลงของเพลงนี้มีประโยคนึงที่น่าสนใจที่บอกว่า Imagine all people living life in peace and the world will be as one หมายความว่า อยากให้ โลกที่เราอยู่เนี่ยคนอยู่เนี่ยอยู่โดยไม่มีสงครามอยู่อย่างมีความ สุขมีสันติสุขมีสันติภาพแล้วก็โลกเนี่ยอยู่แบบเป็นหนึ่งเดียวกันไม่ต้องมาแบ่งแยกไม่ต้องมาทำลายล้างฆ่าฟันกันผมเชื่อว่านี่เป็นความ ปรารถนาเป็นความฝัน งั้นเพลงนี้จึงเป็นเพลงที่โด่งดังมาก ในปี 1971 จนมาถึงทุกวันนี้ ที่เป็นเหมือนเสียงเรียกร้องจากภายในให้คนอยากจะร่ำร้องหาสันติภาพไม่อยากให้เกิดมีสงครามเพราะสงครามนำมาซึ่งการสูญเสีย ไม่ว่าจะเป็นชีวิตทรัพย์สิน การทำลายล้างต่างๆบทเรียนประการที่2ตราบใดที่ยังไม่พบพระเจ้าสงครามยังไม่จบ เมื่อเรานั่งคิดนะเอ๊ะทำไม ยังมีสงครามอยู่เสมอ ไม่ว่าเราจะผ่านสงครามโลกครั้งที่1ครั้งที่2ก็ยังเห็นสงครามฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เกิดขึ้น มันเกิดขึ้นในตลอดประวัติศาสตร์ของมนุษย์ก็พบว่าตราบใดที่มนุษย์ยังไม่พบพระเจ้าสงครามยังไม่จบ อันนี้เป็นสิ่งที่เราได้เห็นนะครับว่า มนุษย์ก็ยังมีความต้องการที่อยากจะไม่ว่าจะเป็นขยายอำนาจขยายดินแดนหรือต้องการ เป็นใหญ่ในโลกนี้ก็ทำสงครามนะครับไม่ว่าเป็นการแย่งชิงกันหรือแม้แต่สงครามป้องกันตัวเองก็แล้วแต่นะครับ ตราบใดที่ยังไม่พบพระเจ้าสงครามยังไม่จบ ประการที่3พระเจ้าต้องการให้มนุษย์กลับมาคืนดีกับพระองค์ทางพระเยซูคริสต์ นั้นการที่จะยุติสงครามมันมีสงครามที่เกิดขึ้นระหว่างมนุษย์กับพระเจ้า มนุษย์ ได้ทำบาปมนุษย์คู่แรกทำบาปอาดัมและเอวาทำบาป เราจึงกลายเป็นศัตรูกับพระเจ้า ความเป็นศัตรูนั้นเองเนี่ย เป็นสิ่งที่ทำให้เราถูกตัดขาดจากพระเจ้าความบาปทำให้เรา ตัดขาดจากพระเจ้าไป งั้นสิ่งที่พระเจ้าปรารถนาและต้องการก็คือให้มนุษย์เนี่ยกลับมาคืนดีกับพระเจ้าแล้วพระเจ้าได้ทรง วางทางที่มนุษย์จะกลับมาคืนดีกับพระองค์แล้วโดยทางองค์พระเยซูคริสต์เป็นทางเดียวที่มนุษย์จะกลับมา คืนดีกับพระเจ้าสงครามระหว่างมนุษย์กับพระเจ้าจะยุติลง สงครามก็จะหมดไปสิ่งที่ได้มาก็คือสันติสุข ที่พระเยซูคริสต์มอบให้กับทุกคนที่ได้กลับมาคืนดีกับพระเจ้ามันแทนที่เหมือนกับเพลงที่ปรารถนาเนี่ยให้โลกนี้ คนในโลกนี้อยู่อย่างมีความสุขอยู่อย่างมีสันติสุข แต่ถ้าเขายังไม่พบพระเจ้าทางพระเยซูคริสต์เขาจะไม่พบกับสันติสุขนั้นก็ยังมีสงครามเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา ประการที่4ใครก็ตามที่คืนดีกับพระเจ้าเขาจึงคืนดีกับมนุษย์ได้ พระเจ้าก็สอนนะครับ ท่านจงอภัยผู้อื่นเหมือนอย่างที่พระเจ้าทรงให้อภัยเราอันนี้เป็นคำสอนที่จะ นำไปใช้ได้ อย่างดีว่า เมื่อเราได้กลับมาคืนดีพระเจ้าก็จะเป็นการง่ายเพื่อจะคืนดีให้อภัยผู้อื่นได้ แต่ถ้าเรายังไม่คืนดีกับพระเจ้าดูเหมือนจะเป็นการยาก ที่เราจะไปคืนดีกับคนอื่นเราอยากเอาชนะเราอยากทำสงคราม สงครามก็ยังไม่จบสิ้น บทเรียนประการที่5นะครับ บนสวรรค์ไม่มีสงครามมีสันติสุขกับพระเจ้าชั่วนิรันดร์อันนี้แหละคือสุดยอดความปรารถนาของมนุษย์อยากจะอยู่ในที่ที่หนึ่งที่ไม่มีสงครามมีแต่สันติสุขมีแต่ความรักมีแต่ความชื่นชมยินดี ก็มีแต่บนสวรรค์ที่พระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมไว้สำหรับผู้เชื่อวางใจในองค์พระเยซูคริสต์ทุกคน ข้อคิดหนุนใจให้กับเราทุกคนนะครับก็คือว่า พบพระเจ้าเราคืนดีมีสันติสุขและสันติภาพ ให้เราร่วมใจอธิษฐานด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระเจ้ายิ่งใหญ่สูงสุดขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ได้ทรง นำเราทั้งหลายให้พบความจริงของชีวิตว่า เมื่อใดก็ตามเรายังไม่พบพระเจ้ายังมีสงครามที่สู้รบกันระหว่างมนุษย์อยู่เสมอ แต่ผู้ใดก็ตามได้กลับมาคืนดีกับพระองค์ทางองค์พระเยซูคริสต์ ผู้นั้นจะได้รับการยกโทษให้อภัย และพระองค์จะทรงโปรดให้เราได้รับสันติสุขที่มาจากองค์พระเยซูคริสต์และสันติสุขนี้จะอยู่กับชีวิตของเราทั้งหลาย แม้ทั้งอยู่ในบนสวรรค์ที่เราจะมีสันติสุขกับพระองค์ชั่วนิรันดร์เราจึงขอบพระคุณพระองค์สำหรับ สันติสุขที่มาทางองค์พระเยซูคริสต์ขอบพระคุณพระองค์ในพระนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook ของ CGNTV ไทยท่านสามารถแสดงความคิดเห็นแบ่งปันพระพรที่ได้รับอธิษฐานเผื่อหรือถวายเพื่อสนับสนุนพันธกิจของ CGNTV ไทยเพื่อจะเป็นพระพรกับคนอื่นๆมากมายต่อไปนะครับ